ซ้าย ซ้ายหน้าปะ
อืม
ซ้ายนี้ไหม ใช่นี่นี่นี่ไง
อืมเราก็กำลังจะเลี้ยว อืมโอ้ย ไปมาเจี๊ยบเลย นี่
มันเป็นหลุมลูกตรงอ่ะ <laughs> ไม่มีตรงไหนให้หลบหรอกกิ๊บ
เฮ้ย
ตรงนี้ก็หลุมตรงนี้ก็หลุม
อืม
เฮ้ยมีร้านค้าด้วยใช่ป่ะ
เอออันนี้ไงป้าย
เออ นี่ไงร้านค้า เนี่ยถ้า ถ้าไม่มีอะไรก็ออกมาร้านค้าก็ได้นะ
อ๋อ
ร้านค้าอยู่ใกล้ๆเลย นี่ไงบ้านฐานหิรัญตรงไป
คือตอนนี้เราก็ ก็พอเข้ามาก็จะมีป้ายป้ายบอกตลอดนะ
ใช่ก็จะมีลานกางเต็นท์หลายร้านเลยนะ
อืม
โอ้เยอะมากเลยอะ
อืมนี่อะไร
แต่จุดหมายปลายทางของเราคือบ้านฐานหิรัญ เนี่ยมีลานเยอะเลยนะ
อืม
ถ้ามาซอยเนี้ย มีตรงไปหน่อยนะ
อืม
รถเก๋งก็มาได้นะครับแต่ว่าค่อยๆหยอดมาหน่อย มาเรื่อยๆ นี่อะไรอ่ะ
Happy Camping
เหรอ
แค่แค่ทางเข้าก็ happy แล้วอะ
คือมีลานกางเต็นท์ค่อนข้างเยอะเลยอะที่เนี่ย
ใช่โอ้โหคนเยอะแยะเลยอะแต่ว่าไม่ใช่ไอ้นี่นะที่เราจะไป
ฐานหิรัญ นี่คนจริงปะเนี่ย
อ้าวใช่นี่ไงนี่ไงเลี้ยวเลี้ยวขวา
ไหน อ้าวเลย <laughs> มันจะมองว่าคนจริงหรือเปล่า
เอ้ยมีคน มีคนต้อนรับด้วย
<laughs> เลยเลยเลย
ถอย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 
เอาเลย
มีคนต้อนรับเราด้วย และแล้วเราก็ถึงแล้วนะคะทุกคน
ถึงแล้วนะครับ ก็จะมีพนักงานยืนต้อนรับเราอยู่ด้านหน้า ลงเข้าไปเลย คนเยอะปะเนี่ย
โห
เรามาถึงช้า ติดต่อกางเต็นท์ ตรงไหนเอ่ย
น่าจะหน้าเคาน์เตอร์ตรงนั้นปะ
เดี๋ยวคง
จอดรถก่อน
เอาของลงก่อนแล้วค่อยเอารถมาจอดข้างนอกมั้งเนาะคงเป็นประมาณนั้น
อืม หรือเปล่า
คือเข้าได้ไหม
น่าน่าจะให้เอารถจอดข้างนอกก่อนปะอ๋อนั่นไงแต่ก็มีรถเข้าไปเหมือนกันนั่นไง
อืมเดี๋ยว เหรอ เอาเข้าไปก่อนแล้วกัน
เข้าไปติดต่อที่หน้าพี่
อืมคงจะต้องเอาของลงก่อน เดี๋ยวเราไปติดต่อกางเต็นท์กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูจุดที่เราจะไปกางเต็นท์กันก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูด้านในก่อน เดี๋ยวค่อยเอารถเข้าไปจอด
เชือกนั่นไว้เป็นล็อกใช่ไหมคะ
เพื่อจะลงของ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
ขอเข้าไปดูพื้นที่ก่อนนะคะ อันนี้พี่เขาอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เหรอ
อืม
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในก่อนว่าจะเป็นยังไง
ใช่ นี่ล็อกนี้เลย
ล็อกไหนเอ่ย
ตรงนี้เลย
<laughs> ข้างล่างเลยไหม ไปดูก่อน
ตรงนี้เลย ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้ที่กางเต็นท์กันแล้วนะคะก็คือตรงนี้นะคะนู่นพี่หนุ่มก็กำลังจะ <laughs> เดินลงไปชมวิวข้างล่าง ไปค่ะเดี๋ยว ยิปก็จะตามลงไปดูเหมือนกันค่ะวิวข้างล่างเป็นยังไง ด้านล่างนี้เขาไม่ได้ให้กางเนาะแต่ว่าให้ทุกคนเดินลงมาถ่ายรูปมาชมวิวแล้วก็มาเล่นน้ำ
ใช่
อืม
เรามองที่เรามานี่นะเราก็มองมาทางโน้นนะสวยมากเลยตรงโน้นก็มีลานกางเต็นท์นะอยู่ข้างๆกันเออ
เหรอ เหรอ อ๋อตอนแรกเราก็นึกว่าเราจะ ไปกาง โอ้
สวยสวยสวยน้ำสวย
สวย อืม
ทางนู้นก็สวยนั่นนะทางนู้นมีลานกางเต็นท์อยู่ไกล
เราไม่ได้ เราไม่ได้เอาเสื้อผ้ามา เล่นน้ำ
กะมาไม่อาบน้ำ <laughs> มาสิ
อุ้ยน้ำใสมากเลยอะ
น้ำใสมากเลย
อืม
ป้าเดี๋ยวเราเราของมากางเต็นท์กันดีกว่าเรากางอยู่ด้านบนนี้ตรงนี้
ไปเถอะ ใช่
ตรงนี้เลย
นี่
ไป
เราไปรีบกางเถอะเพราะว่านี่มันก็จะเที่ยงแล้วร้อนด้วย
ไป จะเที่ยงแล้ว ไป รถเข็นว่างยังไม่รู้
อืมโอเคค่ะยังไงแล้วเดี๋ยวเราสองคนขอตัวไปกางเต็นท์กันก่อนนะคะ แล้วก็พอกางเต็นท์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายบรรยากาศนะให้เพื่อนๆชมกัน ค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้กางเต็นท์กันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อากาศร้อนๆนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกเลย นะนี่ ก็จะเป็นบรรยากาศ หน้าเต็นท์ของเรา ก็จะติดกับลำน้ำเลย เดี๋ยวสักพักนะเดี๋ยวเรา นั่งชิวๆก็จะลงไปเล่นน้ำกันนะที่ด้านหน้า ก็จะมีน้องๆนะครับลงไปเล่นน้ำกันเต็มเลย นะกับบรรยากาศตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวเรานั่งพักผ่อนกันก่อนนะ ตอนนี้นะครับฝนก็ ตกลงมานะครับ ตามที่เราคาดหมายไว้เลยนะครับ เพราะว่า วันนี้ตอนที่เรากางเต็นท์อากาศร้อนมากๆ แล้วก็คือมันร้อนอบอ้าวนะพี่กิ๊ฟนะ
อืม เราเลยรีบกางเลย
ใช่รีบกางแล้วก็มานั่งพักอยู่ สักพักก็ฝนตก ตอนนี้ครับผู้ใหญ่ก็เข้ามาหลบในร่มนะครับ เด็กๆก็เล่นน้ำกัน
สนุกเลย
สนุกสนาน นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราว่าจะลงไปเล่นน้ำกันนะพี่กิ๊ฟนะ
ใช่
อืม
ฝนตกไง
ฝนตกก่อนเดี๋ยวยังไงสักพักนะครับฝนหยุดเดี๋ยวเราจะไปเดินเก็บบรรยากาศ
อืม
นะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะบรรยากาศดีมากเลยเพื่อนๆเนี่ยนะ
อืม นะ
โอ้นะครับเดี๋ยวเราไปเดินทางด้านโน้นกันนะ แล้วก็ เล่นน้ำด้วยนะ เป็นไงดูสภาพพวกเรา โอ้โหยับเยินมากเลยวันนี้
<chuckles>
คือแบบ เหนื่อยมากเลยนะ
มันระอุอ่ะ
อืมแล้วโอ้แล้วมันก็ร้อนแบบลมไม่พัดเลยอ่ะ
อืมอืม โหแต่พอเดี๋ยวคอยดูนะ
อืม
พอช่วงเย็นๆน่ะบรรยากาศจะดีมาก
แต่ว่าอย่างนี้นะถ้าถ้าฝนตกนะ
อืม
ก็อาจจะมีหมอกนะพี่กิมนะ
อืม
ช่วงเช้านะอาจจะมีหมอก
ใช่ อยู่ที่ว่าเราจะตื่นทันเปล่า
<laughs> ปัญหาของเราคือจะตื่นหรือเปล่าแต่ช่วงเช้าจะตื่นทันไหม
<chuckles>
เมื่อกี้ถามพี่เจ้าของลานกางเต็นท์นะเขาบอกว่าอย่างนี้ ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วนะครับ
อืม
แต่พอพวกเรามาถึงก็ตกเลย
ตกเลย
<laughs> ก็คือเป็นนิมิตหมายที่ดี
<chuckles>
<laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวเราพักผ่อนสักพักนะครับฝนหยุดตกก็ จะไปเดินเก็บบรรยากาศนะฮะด้านล่าง
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำกันนะครับโอเคครับ มาก็ได้เวลาแล้วเดี๋ยวเราไปเดินเล่นข้างล่างกันนะครับที่ชายน้ำนะพี่กิมนะก็ฝนก็ได้หยุดตกไปสักพักแล้วล่ะนะ นี่เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศด้านล่างกัน นี่นะครับ ที่อยู่บริเวณหน้าเต็นท์ของเรานะเต็นท์ของเราอยู่ด้านบนนะกิ๊บ ทางด้านนี้นะครับเต็นท์เราอยู่นี่นะ ก็จะ อยู่ติดกับลำน้ำเลยนะครับ อันนี้ทาง เราก็เพิ่งจะลงมานะครับกางเต็นท์เสร็จฝนตกนะครับ พาไปกิ๊บเดินลุยน้ำดีกว่า
ไปทางไหนดีทางเนี้ยทางเนี้ยมันจะลึกหน่อย
ลึกๆไปทางนี้ก่อนดีกว่าเราค่อยกลับมาไป
ไปทางทางนี้
ไปได้ปะ ใส่รองเท้าไปก็ได้มั้ง
เหรอ
เออเมื่อเนี่ยเลาะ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 หินไป
อ๋อเออ
เออไป
โอ้ย เย็น
น้ำเย็นมากเลย
เย็น
น้ำเย็นน้ำเย็น ไปไง
เย็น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 
นี่บรรยากาศบรรยากาศ
ใสอะใส
น้ำใสไหลเย็นเดี๋ยวต้องลงแช่น้ำอ่ะ ไปเดินไปเรื่อยๆ ลื่น
เออเออว่าลื่นด้วย
มันค่อยๆเดินเพราะน้ำมันแรงไง ไป
ไม่แรงหรอก
ล้มก็ล้มด้วยกันนะได้โทรศัพท์มาป่ะ
เอามา ของพี่เอามาป่ะ
พี่เอาเก็บไว้ที่นู่น
อ้าว
เอามาทำไมเดี๋ยวล้มเดี๋ยวไปเล่นน้ำ
อ๋อพี่เล่นใช่ปะ
อ่าเดี๋ยวตามมาแล้วกันเอาไปเก็บก่อนหรือยังไง
ไม่เอา
โอเคงั้นเราเดินลุยน้ำกันเลย
เพราะว่าพี่ไม่ได้ลง
นี่ น้ำค่อนข้างที่จะใสเลยนะครับ แต่ลื่นนะพี่ค่อยๆเดินนะ เป็นไงบรรยากาศ นะอยากแช่เปล่า อยากแช่เปล่า พี่พี่ลงไปแช่แน่ <laughs> บรรยากาศดีมากเลย เนี่ยเอาโทรศัพท์มาลงแช่ไม่ได้ นะ เดี๋ยวเราให้ดูความใสของน้ำนะครับว่าใสแค่ไหน ยังไง น้ำยังใส ไป เดินเล่นกันทางนู้นไป ด้านนี้ด้านหน้าของเราก็จะเป็นอีกลานหนึ่งนะ อีกลานหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวเราเดินไปเล่นกัน อ่ะไหวปะไหวปะ
ไหวแต่ว่าลึกมากไหมกางเกงมันจะเปียก
ไหวไหม เนี่ยเนี่ยประมาณเนี่ยเนี่ยประมาณขากางเกงพี่เนี่ย เนี่ย
ได้
หน่อยเดียวไป
แต่ว่ากลัวมันลึกโดนโทรศัพท์
ก็ถือไว้ดิ <laughs> ก็แนะนำนะครับที่นี่ใครๆอยากมากางเต็นท์แล้วก็มาเล่นน้ำนะแนะนำเลย
เดินแล้วน้ำไม่ขุ่นด้วย
น้ำ น้ำไม่ขุ่นคือใสมากเลยนะครับ แล้วน้ำเย็นนะครับบรรยากาศร้อนๆอย่างเงี้ยนะช่วงนี้เข้าหน้าร้อนแล้ว
เป็นยังไงชิลเลยที่ที่มาเล่นน้ำที่เอ้ยมากางเต็นท์ที่สวนผึ้งเพราะว่าอยากมาเล่นน้ำ
ชอบมากเลยเล่นน้ำที่นี่ คือแบบน้ำเย็นอ่ะ
เย็นและใสด้วยโอ๊ย
น้ำเต็มปากเลย
อืม
ตอนนี้เราก็มานั่งบนขอนไม้นะครับนี่ขอนไม้นี่ เห็นปะ
เห็นปะ
เห็นไหมครับ เออนี่ ก็จะเป็นขอนไม้ที่อยู่กลางลำน้ำนะครับนั่งเล่นชิวๆ เข้ากับบรรยากาศนะครับช่วงเย็น พระอาทิตย์ก็เพิ่งจะ ได้เห็นแสงพระอาทิตย์นะ
ใช่
อืม บรรยากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ
คนเล่นน้ำเยอะ
คนเล่นน้ำเยอะมากอ่ะดูด้านด้านนี้ โอ้โหด้านโน้น คนก็เล่นเยอะนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้เล่นน้ำเสร็จแล้วครับ เปียก ไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนทำไง
ถอดเสื้อเอากุญแจรถมาไหมล่ะ
ไม่ได้เอามากุญแจรถอยู่ที่รถเอ้ยอยู่ที่เต็นท์
เออใช่ถูกแล้วกุญแจรถก็ต้องอยู่ที่รถ <laughs> เอาเปล่าจะได้ไปเอาให้
เฮ้ยกุญแจรถอยู่ที่เต็นท์ เดี๋ยวพาพี่กิ๊ฟไปนั่งชิงช้า
กุญแจรถอยู่ที่
นี่ ของชอบเขาเลย
เฮ้ยมันที่เพิ่งดูข่าวที่เพิ่งดูข่าวไป
นั่งได้ปะ ฮะ อ๋อ
ที่อยู่แล้วก็ตกปู้ยนู่นเลยดู
อ๋อ
มันโอใช่ไหม
นั่งได้ดิก็ทำไว้ให้นั่งอ่ะ ไม่ใช่อะไร
ก็ใช่อยู่
คือคือไอ้ตรงตรงนั้นนะกิ๊ฟตรงที่ติดน้ำอ่ะพอดีเขาเขาเล่นอยู่ไง เราก็เลยลบมาทางนี้ <laughs> รอดูภาพกีฬามันๆอันที่จะนั่งหันหน้ามานี่นะ มันจะหักไหมอ่ะ
ถ้าหันหลังถ้ามันหลบกิ๊บก็ตั้งหลักไม่ทันดิ
อ๋ออ่าลองโยกดูสิ โอ้โห ตกน้ำตุ้ม เฮ้ยไม่มีน้ำด้วย
ไม่ใช่ มันไปได้ไม่ไกลหรอก
นี่ เฮ้ยพอประมาณพอประมาณ
ฮะ
<laughs> พอประมาณ เอ่อ ก็อยู่ในบริเวณลานนะครับตอนนี้
เดินมาเล่น
ใกล้ๆ เดินมาเล่นกันใกล้ๆตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำอยู่ทางด้านนี้นะฮะ แล้วก็ อีกด้านนู้นก็มีห้องน้ำนะห้องน้ำก็จะติดลานทางด้านนู้น
มีทั้งซ้ายและขวาเลย
ต้นไม้ใหญ่นะครับซ้ายขวารวมทั้งหมดมี สิบเอ็ดห้องอ่าอ่ะเดี๋ยวเราเดิน
สิบเอ็ดห้อง
ไปชมบริเวณอ่าลานก็
ขนลิเก
<laughs> อันนี้เหรอ อ่าเดี๋ยวไปชมลานกันลานค่อนข้างที่จะกว้างนะแต่ว่าตรงบริเวณที่ติดน้ำก็ มี จำนวนจำกัดนะครับ ก็ เขาจะแบ่งล็อกนะเป็นล็อกนะครับเป็นล็อกยาวๆเลย ก็คือพื้นที่ด้านหน้าจะแคบหน่อยอย่างเราก็เอา tarp นะครับมาต่อกับเต็นท์นะครับ ก็พอดีเลย ส่วนหน้านี้นะก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรกิ๊บหอคอยป่ะ <laughs> อ่าบนต้นไม้เนี่ยเราสามารถที่จะ
ชมวิว
เออจุดชมวิวเราก็สามารถที่จะเดินขึ้นไปได้นะ เดี๋ยว ตอนเช้าเราก็ขึ้นไปนะเพราะว่าตอนนี้ จะค่ำแล้ว เดินกลับเต็นท์กันดีกว่า
สวยอ่ะ
นี่ที่กิ๊บบอกว่าน้ำน่าจะลึก
<laughs> เราเดินไปดูกันดีกว่า
น้ำน้ำน้ำลึกปะ
น้ำบาดาลฮะ
น้ำบาดาลเนี่ยเป็นบ่อน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อน้ำโบราณไหนลองกระโดดลงไปสิ ดูดูดูน้ำดูน้ำ โอ้โหน้ำอย่างลึกอ่ะ
<laughs>
นะครับที่นี่บ้านฐานหิรัญนะ สวนผึ้งราชบุรีนะครับ ไปไหน โซนโซนโซน
ไม่ได้โซนกิ๊บแค่ดูเฉยๆไง
อ่ะ
กิ๊บนึกว่าเขาจะมีน้ำไหลลงมาในบ่อ
อ่า ก็บริเวณลานก็ประมาณนี้นะครับก็จะมีลาน อ่าที่ติดน้ำแล้วก็ถัดขึ้นมานะครับตรงตรงนี้นะ ของเราก็จะอยู่
เป็นหญ้าเขียวๆติดน้ำเลย
ติดน้ำ สนามหญ้าสวยๆนะสนามหญ้านุ่มๆนะ
อืม
เนี่ยก็จะเป็นอีกลานอีกฝั่งหนึ่งทางด้านนี้นะครับ
อืม
ก็ พื้นที่ก็ ร่มรื่นนะ เหมาะกับการมาแคมปิ้งเป็นอย่างยิ่งนะเดินมาข้างหน้าเต็นท์ของเรา ก็จะติดกับลำธารเลย
หน้าเต็นท์ของเรา
อืมเมื่อกี้เราลงไปเล่นน้ำมาแล้ว บรรยากาศกำลังดีนะ นะ โอเคเดี๋ยวสักพัก เราเตรียมทำกับข้าวนะเมื่อกี้ พี่พี่เข้าไปซื้อ ฝากซื้อตะไคร้มาพี่ก็จัดมาชุดเครื่องต้มยำเลยนะพอดีเราวันนี้เราจะทำเมนูอะไรพี่กิ๊ฟ
แจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อนนะ โอเคเดี๋ยว ตอนเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศนะ ช่วงที่เราทำแจ่วฮ้อนให้เพื่อนๆได้ชมอีกทีนึง นะโอเคครับ นี่นะครับมื้อเย็นของเราท่ามกลาง สายฝนนะครับพี่กิ๊ฟ อยู่ฝนก็ตกลงมานะครับหลังจากที่เราเล่นน้ำเสร็จนะครับ
เออตอนแรกมันตกไปรอบหนึ่งเนาะ
แล้วก็ ใช่ตกมาช่วงที่เรากางเต็นท์เสร็จใหม่ๆนะ
เออ
ช่วงบ่ายตอนนี้พอเราขึ้นจากน้ำนะก็ไปอาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะ มานั่งเตรียมกับข้าวอาหารเย็นของเราก็คือ นี่เมนูแจ่วฮ้อนนะ มันเข้ากับบรรยากาศเลยเห็นไหมฝนตกนะเห็นเห็นไอเลยนะเห็นควันไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเข้ากันอย่างดีเลยนะครับ ตอนนี้ฝนค่อนข้างที่แรงนะ นี่เพื่อนๆทางเต็นท์ก็กำลังทยอยเก็บเตรียมสัมภาระกันนะครับวุ่นวายไปหมดแล้วทีนี้ นะครับในบริเวณลานนะครับด้านหลัง นะ อันนี้
อืม
โอ้ อันนี้ฝนก็ตกลงมาแรงเลยนะครับ จะคิดเป็นไงบ้างอ่าสัมภาษณ์หน่อยครับว่า
อืม
<laughs> รู้สึกยังไง
เริ่มหิวแล้ว
เริ่มหิวแล้วอ่าจริงๆแล้วก็กินได้เลยนะไม่ต้องรออะไร
อืมใช่เพราะว่าฝนมันตกไง
นะ ใช่
อืม
ก็ได้บรรยากาศนะครับ บอกเลยว่าหอมมากแจ่วฮ้อนสูตรพี่กิ๊ฟ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศการรับประทานอาหาร
อืม
เย็นของเรานะ
ใช่แล้ว
ท่ามกลางสายฝนนะครับ
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีไอด้วยมีควันด้วย
มีควันออกเลย <laughs> น้ำน้ำอันนี้ไทยเหมือนลงมาในหม้อเลย
เออเออมีควันออกด้วย น้ำก็นี่นี่นี่ นี่นี่ <laughs> อ่า
<laughs>
ครับแล้วเอาอยู่นะเอาอยู่นะอ่าสบายสบายนะครับ
คือหาวุ้นเส้นมันไม่ใช่อะไรที่ไม่เจอ
ละลายหมดแล้ว
ก็แบบว่า
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่งแล้ว นะครับ ที่เราก็ไปอาบน้ำมานะครับ ฝนหยุดตกพอดีนะคิดว่าจะไม่หยุดซะแล้ว
อืม
โอ้ตกมาอย่างนานนะพี่กินนะ
ใช่แต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงมาก
จน ใช่ใช่มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆตกจนเราอ่ากินแจ่วฮ้อนกันจนเสร็จอ่ะนะ เอาจานชามไปล้างไปอาบน้ำ นะกลับมานั่ง ชิลๆกับบรรยากาศนะ หน้าเต็นท์ของเราก็อาจจะได้ยินเสียงของน้ำไหลนะครับ แล้วก็มีเสียงของอ่าตัวอะไรนะ เขียดใช่ไหมอ่า
เครียดเครียดนะ
น่าจะเป็นเขียดแหละเพื่อนเมื่อกี้แบบ
ฮือ
<laughs>
<chuckles>
นะ
เพื่อนกิฟเป็นช้าง <chuckles>
เหรอ <laughs> เฮ้ย <laughs> ก็ลองประสานเสียงกันอยู่บริเวณหน้าเต็นท์ของเรานะ นะ ตอนนี้ก็ คงจะ ต้อง ไปพักผ่อนกันแล้วแหละนะครับเพราะว่าวันนี้ก็เหนื่อยมาทั้งวันเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราจะมา เก็บภาพบรรยากาศนะ ให้เพื่อนๆได้ชมอีกครั้งหนึ่ง คาดหวังไหมว่าจะมีหมอก ไม่มีหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเรามาชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าช่วงเช้าจะมีหมอกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวสำหรับค่ำคืนนี้ก็ คงขอตัวไปนอนก่อนนะครับไว้พบกันพรุ่งนี้เช้าสำหรับค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ
ว้าว ว้าวมาแล้วมาแล้ว อืม
แชแด <laughs> ตอนนี้เราก็มากางเต็นท์อยู่ที่บ้านฐานหิรัญนะครับสวนผึ้งราชบุรีนะครับ สำหรับการเดินทางมาที่นี่นะครับ ก็ มาสะดวกสบายรถทุกชนิดนะครับ เข้ามาได้เลยรถเก๋งก็เข้ามาได้ ก็จะมีทางลูกรังนิดหน่อยนะครับ เรามากางเต็นท์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ พอดี เล่นน้ำ
ฝนตกด้วย
ฝนตกด้วยเมื่อวานฝนตก
อืม
คิดว่าจะไม่หยุดนะหยุดประมาณสักทุ่มสองทุ่มได้นะอืมแต่ว่าก็โอเคบรรยากาศก็ดีนะครับ
ก็ดึกแล้ว
เมื่อเช้าไม่มีหมอกด้วยนะแต่ว่ามีหมอกนะครับ จะมาถ่ายภาพสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันไม่มีนะครับ แต่ก็มี อ่าสายน้ำนะครับอยู่ด้านหน้าเต็นท์เรานะครับ อ่าสำหรับที่นี่นะครับ เดินทางมาสะดวกนะครับรถทุกชนิดมาได้หมดเลยนะครับ ก็จะมีแค่ทางลูกรังนิดเดียวนะทางเข้าเองนะ อ่าพี่กิฟต์สำหรับค่ากางเต็นท์ที่นี่เขาคิดยังไงอ่ะ
ก็คิดท่านละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคืนนะคะ แล้วก็เด็กอายุต่ำกว่า เจ็ด ปีเข้าฟรีค่ะ
อือฮึ
ในส่วนของเรื่องพื้นที่การกางเต็นท์เนาะ
ครับ ใช่
อืม เขาจะแบ่งไว้ให้อยู่แล้ว
พื้นที่ กางเต็นท์นะก็จะแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกเลย
อืม อืม
อ่าเป็นแบบยาวๆอะครับคือเป็นสี่เหลี่ยมแบบผืนผ้าคือทุกคนจะติดน้ำหมดเลยนะครับก็
อืม
วิธีการกางก็ใครเอา tarp มาก็กางด้านหน้าแล้วก็เต็นท์ไปต่อด้านหลังหรือเราจะเอา tarp ไปคลุมเต็นท์ก็ได้นะครับแล้วแต่เราสะดวกนะครับเพื่อจะได้ทางลานน่ะจะได้จัดสรรปันส่วนพื้นที่ให้เราได้ติดน้ำกันทุกคนนะครับอ่า โอเคสำหรับ ห้องน้ำนะครับที่นี่ก็มีทั้งหมดอยู่สองจุดนะครับ จุดแรกก็จะติด กับทางเข้าเลยนะครับจะเป็นห้องน้ำเก่า ห้องน้ำเดิมนะ
อืม
อ่าก็จะมี อ่าห้องน้ำชายสาม ห้องน้ำหญิงสองก็ทั้งหมดเนี่ยครับจะเป็นทั้งห้องอาบน้ำแล้วก็เป็นห้องสุขาในตัวด้วยนะครับ ทีนี้ ด้านข้างห้องน้ำหญิงก็จะเป็นโถปัสสาวะชายนะครับนี่คือจุดจุดที่หนึ่งนะครับสำหรับห้องน้ำ จุดที่สองก็จะอยู่ถัดไปนะครับทางด้านลานลานด้านในนู้นนะครับก็จะเป็นห้องน้ำใหม่ ก็จะเป็นห้องน้ำชายสามแล้วก็หญิงสามนะครับก็ จะคล้ายๆกันก็จะเป็นทั้งห้องอาบน้ำนะแล้วก็เป็นห้องสุขาในตัวนะครับ ก็จะมี <laughs> ที่สำคัญชอบมากเลยที่แขวนผ้า <laughs> ใหญ่มาก สามารถที่จะเอาผ้านะครับหรืออะไรไปแขวนข้างในได้นะครับ
อืม
ถัดมาออกมาจากห้องน้ำนะฮะออกมาออกมาออกมาทีนี้ ก็จะมีอ่างล้างจานไม่ใช่ที่อ่างล้างหน้า <laughs> อ่างล้างหน้าอ่างล้างหน้าทั้งหมดอ่าสามจุดนะครับพร้อมกระจกนะครับ
อ่างล้างหน้า <chuckles>
ด้านข้างห้องน้ำชายก็จะเป็นโถปัสสาวะชายเนาะ
อืม
ทีนี้นะครับสำหรับ อ่า อ่างล้างจานพี่กิ๊ฟมีทั้งหมดกี่จุด
สอง จุดเดินเข้ามาในลานเลยนะคะ แล้วก็
อืม
จะแบ่งออกเป็นทางซ้ายและทางขวา มี สอง จุดด้วยกันค่ะ สำหรับอ่างล้างจาน
อืม ก็
ค่ะ
เพียงพอนะ เพียงพอ
ใช่ค่ะ
ก็จะอยู่ในลานกางเต็นท์เนี่ย แต่ว่าจะอยู่คนละโซนนะครับ
อืม
เราก็ได้เอาจานเอาชามไปล้างแล้วนะฮะ
อย่างใน อ่า ไฟนะคะ ไฟก็ไม่ได้แบ่งให้ตามล็อก
อืม
แต่ว่าจะมีเป็นจุด ๆ ก็
ใช่มี
ก็หลายจุดด้วยกันค่ะแต่ว่าต้องเอามาพ่วงเนาะ
หลายจุด มีหลายจุด สามารถที่จะใช่ เอาสายไฟมาพ่วงมาพ่วงเองนะครับ
อืม อืม
ก็เพียงพอนะครับ เพียงพอ สามารถพ่วงได้ เราก็พ่วงนะครับ พ่วงจากหลังเต็นท์เราเองไม่ไกลเลยนะครับ
อืม
สะดวกสบายนะครับ สำหรับที่นี่ แล้วก็ อ่า เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่เข้ามากางเต็นท์ขาดเหลืออะไรนะครับ ก็แจ้งพี่
ให้พี่เขา
เขาได้นะครับที่
หรือจะออกไปซื้อเองก็ได้
หรือจะออกไปซื้อเองก็ได้ครับ
อืม
อ่าทางเข้ามามีร้านค้าอยู่นะครับ
หลายร้านเนาะ ร้านขายของชำหลายร้าน
ใช่ใช่แต่ว่า ใกล้ๆเลยก็มีอยู่ร้านร้านหนึ่งนะครับ
อืม เพราะว่าที่นี่อะนะคะ พี่เขาก็จะมีร้านขาย ก็จะเป็นพวก อ่า มาม่า น้ำดื่ม น้ำยาล้างจาน แล้วก็แก๊สกระป๋อง
อืม
ประมาณแนวนี้
อะไรประมาณนี้นะครับ
เล็ก ๆ น้อย ๆ นะคะ
ครับ
ส่วนเรื่องอาหาร ถ้าเพื่อนท่านไหน ม ไม่ได้เอามา ก็สามารถโทรสั่งจากร้านข้างนอกได้
อืม
เพราะว่ามีป้ายจากร้านข้างนอกเยอะมาก
ใช่ อยู่ทางเข้าอ่ะ
หมูกระทะก็มี
มี มี มีหลายอย่างเลยโทร
อ่าแนวส้มตำก็มีค่ะ
โทรสั่งได้ เดี๋ยวเขามาส่งนะครับ
อืมใช่ค่ะ
อืม โอเค สำหรับนะครับ
อืม
อ่า พื้นที่ที่เรากางอยู่เนี่ย ก็จะติดอยู่กับลำน้ำเลย
อืม แล้วก็พื้นหญ้าสีเขียวเนาะ
สนามหญ้านุ่ม
อืม นุ่ม ๆ สีเขียว
ๆ อย่างพี่หนุ่มเนี่ย คือแทบจะไม่ได้ใส่รองเท้าเดินเลยนะในลาน
อืม
ก็คือที่อยู่บริเวณตรงเต็นท์เราอะนะ เต็นท์อยู่ด้านหลังเนี่ย ก็ถอดรองเท้าเดินได้สบายเลย หญ้านุ่มมากนะแนะนำเลยนะครับที่นี่สำหรับใครที่จะเข้ามากางเต็นท์นะครับ
อืม แล้วก็พี่เขาก็จะเดิน
ดูแลเป็นอย่างดีเลยเป็นกันเองมากนะครับ
ดูแลเป็นอย่างดีเป็นกันเอง
อืม ใช่
เรื่อย ๆอืม
ครับ โอเค เดี๋ยวอากาศร้อนแล้ว เห็นไหมด้านหลังเต็นท์เรา ก็คงจะต้องเก็บเต็นท์แล้วแหละนะ เพราะว่าคงจะ
<chuckles> เหนื่อย
เกรียมกันน่าดูนะ เก็บเต็นท์ช่วงนี้ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย